จิตที่หลุดพ้นจากความยึดถือก็หมดทุกข์ เพราะทุกข์มีอยู่ที่จิตซึ่งมีความยึดถือเท่านั้น คำว่าเรา หรือความรู้สึกว่าตัวเรานั้น เป็นความรู้สึกของกิเลส ที่เป็นเหมือนโคลนที่เข้ามาหุ้มห่อตัวเรา ที่เราได้ล้างออกเรื่อยๆจนหมดสิ้นไป แล้วความรู้สึกว่าเราหรืออุปทานนั้นไม่มีแล้ว เท่ากับซี่กรงหักหมดแล้ว เราจึงออกมานอกกรงได้ เรียกว่าจิตหลุดออกมาได้ หรือจิตพ้นจากอุปทานเท่านั้นเอง หาใช่ตัวเราไม่ จิตนั้นก็ไม่ใช่ตัวเรา เพราะจิตนั้นไม่มีความยึดถือตัวมันเองว่าตัวเรา จึงได้หลุดออกมาได้ ท่านจึงตรัสว่า การหลุดพ้นนั้นมีแล้ว แต่ตัวผู้หลุดพ้นหามีไม่ นี่แหละคือการหลุดพ้นตามแบบของพุทธศาสนา การหลุดพ้นตามแบบของพุทธศาสนานั้น เราที่เป็นพุทธบริษัทจะต้องเข้าใจให้ดีๆ ย่อมเป็นการหลุดพ้นอย่างเด็ดขาด ไม่มีเยื่อใยของอุปทานเหลืออยู่แม้แต่เล็กน้อย การหลุดพ้นที่ไม่เด็ดขาด ยังมีอุปทานเหลืออยู่บ้างโดยไม่รู้สึกตัวนั้น เป็นการหลุดพ้นของพวกอื่นเขา หาใช่ของพุทธศาสนาไม่ การหลุดพ้นชนิดนั้นหลุดพ้นแต่เพียงจากความยึดถือที่หยาบๆ ไม่สามารถหลุดพ้นจากความยึดถือชั้นละเอียด จะต้องทำการปฏิบัติต่อไปอีกขั้นหนึ่ง จึงจะเป็นการบรรลุถึงนิพพาน การพูดว่าตัวเราในขั้นนี้ ถ้ามีพูดก็สักว่าพูด เพราะไม่มีคำจะพูดเท่านั้น หาได้มีความยึดถือกอดรัดเอา สิ่งที่บริสุทธิ์นั้นมาเป็นตัวเราอีกก็หาไม่ จิตที่หลุดพ้นจากความยึดถือก็หมดทุกข์ เพราะทุกข์มีอยู่ที่จิตซึ่งมีความยึดถือเท่านั้น พุทธทาสภิกขุ